สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับส้มและก็รายการ เจ ซี Store ค่ะ รายการที่สินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำนะคะเอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะเปิดมานะคะแหมต้องบอกว่าเริ่มต้นนะคะ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เรามาเปลี่ยนอะไรดีๆกันบ้างดีกว่าอย่างเช่น ในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมเป็นการส่งท้ายปีเก่าไปเลยนะ สุขภาพอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่เราไม่เคยทำเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ด้วยการเริ่มที่จะมีสุขภาพที่ดีกันค่ะ เริ่มอย่างแรกคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยส้มมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก Joy and Coin Corporation มาฝากกันอย่างใครเนี่ยที่อาจจะเคยเห็นเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ใช้พวกสมุนไพรต่างๆ มาเป็นส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นแชมพู สบู่ยาสีฟัน แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมค่ะเขาทำในรูปแบบของเป็นน้ำดื่ม แต่น้ำดื่มเนี่ยบางคนบอกโห บางทีดื่มแล้วจะขมหรือเปล่าบอกเลยค่ะว่าไม่ขมแต่อร่อยด้วยเนาะแล้วก็น่าทานราคาไม่แพงอีกต่างหากตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะช่วยในการควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยหรือบางคนเนี่ยจะดูแลสุขภาพก็สามารถทานได้เหมือนกันค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะแนะนำเลยละกันนี้ แท้แดน packaging อะแค่เห็นก็อยากซื้อแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นชาสมุนไพรใบหม่อนนะคะ ผสมกับเจียวกู้หลานตรา วัน ทู ที ซึ่งยังไงอะ วัน ทู ที เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือมันเป็นชา หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บคุณผู้ชมสามารถดื่มแล้วสุขภาพดีได้เลยเออไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คือดื่มแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ชาสมุนไพรนะคะตรา วัน ทู ที เนี่ยนะคะ มีส่วนผสมหลักๆนะก็คือใบหม่อนเจียวกู้หลานนะคะ ชะเอมเทศ แล้วก็เห็ดหลินจือค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูส่วนผสมต่างๆว่าสำหรับสี่ส่วนผสมหลักๆนี้นะคะ มีประโยชน์อย่างไรสำหรับใครที่สนใจ อย่างแรกก็คือใบหม่อนและเห็ดหลินจือ สองตัวนี้จะช่วยในการควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะ ไม่ให้มันมากเกินไป และไม่ให้มันน้อยจนเกินไป และ เจียวกู้หลานนะคะ กับชะเอมเทศนะคะ มีส่วนผสมหรือสรรพคุณที่สำคัญอย่างไร ทั้งเจียวกู้หลานและชะเอมเทศจะช่วยในการลดไขมัน และก็ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้ปกติด้วยนะคะ ซึ่งนะคะสมุนไพรของเราหรือว่าชาสมุนไพรเนี่ยตาวันทูทีเนี่ยนะคุณผู้ชมสามารถที่จะดื่มได้ง่าย พกพาได้สะดวกสามารถดื่มได้แบบตอนร้อนๆก็ได้นะ เป็นน้ำร้อนก็ได้ หรือแบบเย็นๆก็ได้ค่ะ พกพาสะดวกดื่มได้ง่ายๆ และมีคุณภาพที่ดีต้องนี่เลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีในการใช้หรือว่าวิธีในการชงแนะนำให้ฟังคร่าวๆนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นชาสมุนไพรที่มีคุณภาพนะคะหนึ่งซองคือผู้ชมมันพกง่ายอย่างนี้ก็คือเขาจะทำในรูปแบบของซองเคยกินไหมเวลาที่แบบเราไปตามร้านสวยๆเก๋ๆอ่ะเขาก็จะมีเป็นชามาให้ใช่ป่ะถ้วยชาเราก็เอาซองอ่ะใส่เข้าไปแล้วเติมน้ำอ่ะเช่นเดียวกันค่ะ ชาสมุนไพรหนึ่งซองนะคะ ต่อน้ำประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเซนติเมตรซึ่ง จะนำมาแช่ก็ได้นะ หรือว่าต้มในน้ำเดือดก็ได้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนบอกว่าต้องดื่มวันละประมาณกี่แก้วอะคะน้องส้มถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายใช่ไหมคะ ประมาณ หกถึงแปด แก้วจนกว่าน้ำในนั้นในแก้วนั้นนะคะ สีจะจางลงเราถึงจะเปลี่ยนชุดใหม่ได้ แต่บางคนก็สงสัยว่าอ้าวอย่างนี้เนี่ย ดื่มในรูปแบบของเป็นชาร้อนได้ไหม หรือว่าเป็นชาเย็นได้หรือเปล่าบอกเลยว่าแล้วแต่สะดวกแต่สำหรับส้มนะ ชอบรูปแบบของชาร้อนมันแบบมันได้ใจอะแต่บางคนแบบไม่ชอบร้อนมากเนาะก็เอาไปแช่เย็นก็ได้ค่ะ เพื่อความสดชื่นได้เหมือนกัน แล้วแต่ใครสะดวก ใครชอบแบบไหนก็สามารถเอาไปทำได้ แต่ว่าที่สำคัญ ถ้าเกิดใครสนใจต้องลองทานนะคะ เพราะว่า สี่ ตัวนี้นะคะที่มีคุณสมบัตินะไม่ว่าจะเป็นทั้งใบหม่อน เจียวกู้หลาน ชะเอมเทศ และก็เห็ดหลินจือเนี่ย ใครนะที่มีน้ำตาลในเลือดสูงๆ อยากจะช่วยในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะคะ ในร่างกายหรือไขมันตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์โดยเฉพาะส้มว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยตัวนี้นะน่าจะช่วยได้หรือว่าใครที่อยากจะสุขภาพแข็งแรงนี่ ชาสมุนไพรนะคะราวันทูทีก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ สนใจตอนนี้ราคาเท่าไหร่บอกเลยนะ ราคาปกติที่ไม่ใช่สมาชิกของ JoinAndCoin ก่อนบางคนบอกโห ติดตามรายการ เจ ซี Store มานานมาก อยากจะรู้ราคาก่อนยังไม่ตัดสินใจเป็นสมาชิกใช่ไหมราคาทั่วไปนะคะ หนึ่ง กล่อง packaging สวยๆ แบบนี้เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จริงๆแล้วอะ ซองอะกินไปหมดแล้วอะเออใช้หมดแล้วเนาะเราก็สามารถเก็บกล่องไว้ได้ด้วยนะคุณผู้ชมเพราะเป็นคนหนึ่งชอบกล่องสวยๆนะคะ กล่องนะคะหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ กับการบรรจุนะคะ ในนี้มีซองหลายซองมากสามารถกินได้นานเหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกของ JoinAndCoin ค่ะ วันนี้ ชาสมุนไพรใบหม่อนผสมเจียวกู้หลานราวันทูทีจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับ พี วี ไปสะสมถึง สองร้อย คะแนน โอ้โห สุดยอดมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกของ JoinAndCoin สนใจตอนนี้สั่งซื้อได้เลยค่ะ กับแอปพลิเคชันสุดเลิศนะคะ เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมสามารถไปดูสินค้าของเรานะคะ ในรูปแบบเต็มๆได้ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะกับรายการ เจ ซี Store และพนักงานส้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ